นี่
เฮ้อลุงเสียง
เสียงอยู่นั่นเพื่อนพุ่นนั่นลูกจ่าพุ่น มาชวน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บมาพี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวนี้แซ่บมาฝากพี่ฝากน้องตำซั่วกุ้งสดเมนูประจำน้องจ๋าเลยพี่น้อง นี่ผมก็เลยใส่ปูนาดองของน้องแพทนะครับช่องกินกับแพทมาด้วยนะครับนี่พี่น้องบาดเป็นอะไรคนนะ เทลงเลย
เข้มข้นแห้งแค่หมูจ้าแค่หมูแค่หมู
พี่น้อง
นี่เนาะ
เอาใส่ข้างลูกใส่ข้างเลย
ว่าใส่หลายแท้
ผมใส่อีกเนี่ยโอ้ยขี้ที่เถอะเนาะเทลงไปเลย
เงินไผซื้อ
แซ่บๆพี่น้อง น้องจ๋าสื่อพี่น้อง โอ้บีผม
<laughs> ประหยัด กินหยังหลาย
วันนี้น้องจ๋าเลี้ยงแค่หมูเลยพี่น้อง
<laughs> ลุงเรียก
<coughs> เอาครับ
ลุง
ไปพี่น้องไปแซ่บๆน้ำกันครับผมเอาลูกเลยเอาเลย ช่วงเลยจ้าหัวพี่น้อง พืดนะ ช่วงเลยแซ่บๆขึ้นหอดต่ำเลยบริกินลายมือละ แม่นบ่
แขนเสีย นี่สิฟินคักเนาะ จังหวะนี้เราก็จ้วงกุ้งไปก่อนเลยค่ะ
แซ่บพี่น้อง
อืม อืม ช้ำแห้ง อือหือ
มันจะเป็น ผักชูรสลวกพี่น้องครับเนี่ย แกมผักชูรสลวก แซ่บๆเลย
ผักอย่างนี่ลุง
ผักแป้นลวก ชูมันเนี่ย
ผักแป้นลวกด้วยจ้ะนี่
นี่ผักแป้นลวก ปลูกเองพี่น้อง ได้แหละปลูก
ให้เครดิตได้แหละ มันกินกับตำด้วยจ้ะมันจังแซ่บ
ผักแป้นลวกออกรสหวานเนาะตั้งแต่เนาะ
อืมอ๋อ อืม
กุ้งตัวใหญ่ ขอบคุณครับ บรรยากาศลุ่มไหวๆพี่น้อง ครับ หวานเนาะ
ผักแป้นเขาจะเอาไปผสมผักมันบ่คั้น
อืม
อืม
ที่เขาว่าสมบักแป้นนั่นล่ะ
กุ้งจ้ะ อือหือ
อืม อืมปูนาดอง อืม หอม อืม หอม
อืมไข่มัน
อืม
นุ่งเหลือง
มันนึง
บ่
ได้
ให้กินจั่งใด
อืมนั่นแหละ
อืม
อืม
มันจ้ะเหลืองๆ
แซ่บ
อืม บ่ออก
ๆ เนาะแซ่บ แซ่บๆนู้ลม มันเหมือนกับมาแห้งมันเหมือนกับบ่แห้งฮ้อนเนาะจ้าเนาะ
มื้อวานนี้ร้อนมื้อนี้มาหนาว
อืม
เปลี่ยนง่ายคือใจคนแท้
อืม
<laughs>
เพราะว่าบ่มีเว้าคืนเนี่ย
จ้ะ ประสบการณ์ จากหมู่ อือ เขาเป็นโคชตั่วลุง ลุงบ่รู้บ่ เป็นโคชให้หมู่ อืม
เป็นคนในหมู่
อุ๊ย หล่น นี่จ้ะ
อืม ครับ
อื้อหือ
ตำนี่คันมีหมู่กินมันก็แซ่บนะพี่น้อง หมู่กินได้แซ่บครับ พันเลย พันเลยนี่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง น้องจ๋าไปซื้อกับป้าเพิ่น ช่วงนี้เขาสิเว้นน้องเบียร์เด้อพี่น้องเพิ่นไปดูแลแม่ยายผมเพิ่นเตรียมตัวผ่าตัด คนทั้งคนถามมาเพิ่นเป็น กระดูกทับเส้นพี่น้อง
อือ ชิมกับน้ำตำ
แล้วคนเขาว่า
อืม อืมจ้ะกุ้ง
การที่ไม่มีลูกเป็นลาภอันประเสริฐ
อืม
ลมนะ ครับ พี่น้องที่ทางใดหนาวแล้ว <coughs> คอมเมนต์บอกได้พี่น้องเด้อ <laughs> ทางนี้หนาวอ่อนๆ ครับ ผู้ใดสนใจปูนาดองทักเพจกินกับแพทได้นะครับ หอม
โอ้กะละถึงใส่
มันหลุดลง ตัวใหญ่เนื้อมันหวานอยู่เลยจ้ะ
ลุง ลุง จ๋าเป็นหลานลุงเด้
นี่ <laughs>
เฮ้อลุงเสียง
เสียงอยู่นั่นเพื่อนพุ่นนั่นลูกจ่าพุ่น มาชวน <laughs> ก็เอิ้นว่าบาปบ่แพ้บุญ <laughs> รู้ว่ามันบาปเป็นบ่
จ๋าจะมันเบิดเหรอ
ลูกเนี่ยเห็นอยู่ห่างกันแต่บ่จับเลยเดียว
จะบ่เห็นแค่หมูบัง
ครับ
ทำไงฮะ แค่หมู กินมาเลย หวานแห้งผัก อืม
ข้าวปั่น
กุ้ง
<laughs> ตัวผู้เฒ่าลุง
บ่อิ่มนะ
กุ้งเบิด
ต้องตำเข้มข้นแห้ง น้ำมาใส่กะว่าจาง
มือตำออกก็ลงตามักเปรี้ยวๆยังไง
อืม อืม
ปูนาดองเนี่ย เฮ็ดใหม่ๆมันจะบ่ค่อยหอมนะพี่น้อง แต่ถ้าเราดองไว้นานๆสักพักหนึ่ง กลิ่นปูกินแล้วมันจะออกมันจะหอม ถึงกางเกง พี่น้องฝนลิ้น มึงเนี่ยนี่พี่น้องนี่ สองเทือสามเทือแล้วลิ้นมากฝน
กินท่ามกลางสายฝน
แซ่บ เข้าใจครับ
อืม
ลงทุกช่องบอก พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็เอา ตำซั่ว ปูนาดองกุ้งสดมาฝากพี่ผากน้องเป็นเมนูประจำของน้องจาที่ชอบกินกุ้งสดนะพี่น้องเนาะ คันว่าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิงเป็ดเซเวอร์น้องจาจาชาแนลน้ำเด้อพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องสู่คนที่ให้กำลังใจและให้ ความสนับสนุนตลอดมานะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ